สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 19 มกราคมนะครับ สำหรับเมื่อวานเด่นนิเคอิมาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ ก็ต้องขออภัยที่เจาะไม่มานะครับ เมื่อวานบ่ายก็ถ้าขายล่าง 11 ก็จะได้ 112 นะเสียดายเหมือนกันนะครับ แต้มเดียวเนาะ ก็ 1 บนมา 2 มาทั้งคู่เลย แต่ไม่มาถามและมาคู่หน้าเลย ครับ อย่างน้อยเด่นมาแล้วกันเมื่อวานเด่นมาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับลุ้นกันต่อเช้านี้ครับ เช้านี้เปิดที่ลบครับ 10804 ครับ 10804 ถ้ามองเบื้องต้นอันนี้เป็นกลุ่มเลขคู่นะครับ ขาด 6226 ซึ่ง 6226 ถ้าตรงกับตามตาราง ตอนนี้ผมจับที่ลบนะครับ ก็จะเป็นท้าย 6 หรือเป็นท้าย 0 ท้าย 2 ได้ประมาณนี้เนี่ยผมว่านะครับ แต่ ไอเด่นที่ผมจับได้เมื่อวานทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ วันนี้เขาชนกันที่ 0 0110 เด่นสุดครับ 1001 เด่นมาก นะครับ 0110 เด่นมาก เด่นสุด 0 รอง 1 ครับ ชอบ 0 เล่น 0 ชอบ 1 เล่น 1 ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมชอบ 0 มากกว่า 1 นิดเดียวครับ ผมจับได้มาอยู่ 3 คู่นะครับ คือ 0012 ครับ 0012 1002 ครับ 1002 แล้วก็ 4072 4072 โหมันจะสลับเหมือนกันได้เมื่อวานเนี้ยจับ 16 16 1 16 16อะไรนะเมื่อวานนี้จับ 16 สลับบนสลับข้างได้ 16เมื่อวาน 16 มา 18 ถ้ามาอีกข้างนึงก็จะเป็น 7042เนี่ยผมเอาแค่นี้เนี่ยนะครับผมเอาแค่นี้ เน้นที่ 01 ครับ 01 แล้วก็ 11 เอาไปเน้นที่ 01 นะ100 100มัด 1 ครับ3ตัวครับ 110 100 140 ตอง 1 112 122 102 แล้วก็ 172 นะครับ เช้านี้นี่แค่อีได้ประมาณนี้ครับ ถ้าถูกใจเลขที่ผมวางตามนะกันนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามาความน่าจะเป็นอื่นขออภัยแล้วกันครับเนาะได้แนวนี้นะครับ เดี๋ยวเจอที่ในหุ้นต่อๆไปครับ สวัสดีครับ